นะครับ ต่อไปก็คือทักษะการเล่น2มือบนก็คือการเซตนั่นเอง การเซตมันจะแบ่งออกเป็น3แบบแบบที่1ก็คือการเซตอยู่กับที่ แบบที่2จะเป็นการกระโดดเซตและแบบที่3ก็คือ การเซตมือเดียวหรือเขาเรียกว่าการทริกบอล ต่อไปจะเป็นแบบฝึกและวิธีการตัวอย่างการเซตลูกต่างๆนะครับ แบบฝึกที่1นะครับจะเป็นการเซต ส่วนมากเขาจะโดนสัมผัส3นิ้วนี้เป็นหลัก แบบฝึกที่1ก็คือจับลูกบอลมาแล้วทุ่มลงพื้นทุ่มทีช้าๆก่อนอันดับแรกทุ่มไปทุ่มช้าๆช้าๆแล้วก็เพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆทุ่มเหมือนทุ่มลูกบาสทุ่มไปเรื่อยๆเพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆนะครับแบบฝึกที่2จะใช้เป็นคู่ คนอีกคนนึงจะยืนเท้านำเท้าตามแล้วชูสองแขนขึ้นมาเปิดไหล่เล็กน้อย เพื่อนอีกคนนึงจับบอลแล้ว ยกไปไว้ที่มือของเพื่อนเราแล้วผลักและให้เพื่อนเราผลักมา1 2 3 4 5
แบบฝึกที่3นะครับเราจะให้เพื่อนเราเนี่ยนั่งแล้วก็ทำการเซตดีดบอลขึ้นมาลองให้เพื่อนดีดบอลนะครับทีละครั้งแล้วก็ให้อีกคนหนึ่งจับไว้นะครับ ทีละครั้งนะครับ
ต่อไปนะครับแบบฝึกต่อไปก็คือการเซตต่อเนื่องนะครับเราจะโยนขึ้นไปเลยก่อนแรกเราจะ ดีด1ครั้งแล้วจับหรือเซต2ครั้งแล้วก็จับแล้วก็เซต1 2 3ครั้งแล้วก็จับต่อไปจะเซตต่อเนื่อง เซต1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปก็คือแบบฝึกการเซตคู่ เซตอยู่กับที่แล้วส่งไปให้เพื่อนฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับเซต1ครั้งแล้วส่ง เซต1ครั้งแล้วส่ง เซต1ครั้งแล้วก็ส่ง ต่อไปนะครับจะเป็นการเซตต่อเนื่องเลย 6 7 8 9 10นะครับต่อไปก็คือการเซตแบบที่2ก็คือการเซต โดยการกระโดดเซต 1 ครับต่อไปก็คือการเซตแบบที่ 3 ก็เป็นการเซตมือเดียวหรือว่าการทริกบอลนั่นเองนะครับมาเริ่มเลยนะครับ เซตประมาณนี้เหมือนบอลจะล้นแต่เราเซตมือเดียว โอเค